สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ออกสินเชื่อเงินด่วนเสริมสภาพคล่องกู้ได้สูงสุดถึงรายละ หนึ่งแสน บาท จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดธกส.ได้เปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold วงเงินรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ชำระคืนภายใน หนึ่ง ปี เสริมสภาพคล่องจากการลงทุนและค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนให้กับลูกค้า โดยคุณพงษ์พันธ์จงรัก ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของเกษตรกร ทำให้รายได้ลดลง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้า และป้องกันการก่อหนี้สินนอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง และไม่เป็นธรรมกับเกษตรกร ธกส.จึงเปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold เพื่อสนับสนุนลูกค้าให้มีเงินทุนในการเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ หรือเป็นค่าใช้จ่ายสำรองเงินฉุกเฉินในครอบครัว อันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศต่อไป สำหรับเงื่อนไขการกู้เงินสินเชื่อ A-Cash Gold ต้องเป็นลูกค้าธกส.ที่มีประวัติการชำระหนี้ดี โดยจำกัดวงเงินรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี ซึ่งปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับร้อยละ หกจุดห้า ต่อปี กำหนดการชำระคืนภายใน สิบสอง เดือน นับจากวันที่ทำสัญญา โดยลูกค้าสามารถใช้หลักประกันที่จดทะเบียนจำนองได้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบห้า โดยลูกค้าที่สนใจสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold สามารถติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ